ผลการพิจารณาของคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการ มีมติให้ตัดสิทธิ์ทีม สโมสร ฟุตบอลจังหวัดนครปฐมนะครับ ห้ามส่งทีม ไม่มีสิทธิ์เข้าแข่งขันในทุกรายการที่สมาคมฟุตบอลจัดขึ้นซึ่งได้แก่ไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง เป็นเวลาสองปี หมายความว่าไม่มีสิทธิ์เข้าแข่งขันนะครับ นอกจากนั้นก็ลงโทษผู้เล่นนะครับหมายเลขยี่สิบสอง เนื่องจากหลังการแข่งขันแล้วได้ไปด่าทอผู้ตัดสินนะครับก็ลงโทษปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท และ ห้ามแข่งขันหนึ่งนัดอันนี้เป็นไปตามระเบียบนะครับก็กรณีที่ผู้เล่นด่ากรรมการผู้ตัดสินนะครับ ก็สรุปมีมติสั้นๆเท่านี้นะครับก็คือลงโทษสองปี
ถ้าถ้าทำผิดอีก
ในกรณีของการกระทำความผิดครั้งนี้นะครับ ถ้าหลังจากสองปีแล้ว เมื่อมีสิทธิ์เข้าแข่งขันแล้วยังกระทำความผิดซ้ำอีกเนี่ย ก็จะลงโทษ ถอนทีม ออกจากสมาชิกของสมาคม
เออ ดิวิชั่นหนึ่งจะเล่นยังไงครับฤดูกาลหน้า
ก็แข่งสิบเจ็ดทีมครับ
ถ้ากลับมาอีกจะกลับมา ดี หนึ่งหรือ ดี สองครับ
ก็เป็น ดี หนึ่งครับเนื่องจากตรงนี้คณะกรรมการได้พิจารณากันว่าความผิดครั้งนี้มันไม่ได้เกิดจากเทคนิคการเล่นหรือเกิดจากผู้เล่นนะครับ แต่เกิดจากทีมครับ
การ เสริมนะครับในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ก็นำเรียนอย่างนี้ครับว่า หลายครั้งที่เกิดเหตุลักษณะนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการ เมาสุรา นะครับในครั้งนี้เหมือนกันเมื่อกี้ผมถามอาจารย์ถามกรรมการ ผู้ที่ก่อเหตุต้นๆที่เริ่มก่อเหตุถอดเสื้อเข้าไปนั่นนะ อยู่ในอาการมึนเมานะครับ งั้นต่อไปในอนาคตผมเชื่อว่าจะต้องมีมาตรการป้องกัน ไม่ให้คนที่มีแอลกอฮอล์เกินปริมาณที่กฎหมายกำหนด นอกจากเมาไม่ขับแล้วเมาไม่ให้เข้าสนามด้วย ครับ ข้อหาความผิดทุกเรื่องจะมีการดำเนินคดีทั้งหมดนะครับพนักงานสอบสวนมาอยู่ที่นี่แล้ว ทราบชื่อแล้วขณะนี้สิบเอ็ดนะครับจากประมาณสิบเจ็ดหรือใกล้ๆจะยี่สิบ อาวุธปืนก็ต้องเรียกตัวมาดำเนินคดีเรียกมาแล้วด้วยนะครับแม้กระทั่งใช้คำหยาบกับกรรมการ พูดง่ายๆว่าความผิดทุกกรรมทุกบทถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นครับ ภาพเมื่อกี้ที่ถามว่าตำรวจมีความพร้อมขนาดไหนที่จะดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยผมผมผมอยากจะ คิดอีกมุมหนึ่งครับว่า ต้องบอกกับผู้ที่ไปดูไปชมกีฬาว่าวัฒนธรรมในการไปเชียร์กีฬาผมผมเป็นนักกีฬาผมเล่นกีฬาหลายประเภทเหมือนกัน นะครับมาเตะที่สนามศุภก็เคย วัฒนธรรมในการดูและชมและเชียร์กีฬา กองเชียร์ก็ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วย ไอ้ที่ไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไปว่าถ้าแพ้แล้วต้องตี มันวัฒนธรรมอย่างนั้นไม่ใช่ฮะ เราบอกว่า บอลไทยไปบอลโลกตรงนี้แหละครับไม่ใช่บอลไทยไปมวยโลก งั้นต้องเริ่มที่ กองเชียร์นักกีฬาสตาฟผู้จัดการทีมอะไรทั้งหมดก่อน นะครับต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะเคารพการตัดสินของกรรมการ นะครับ